ปั๊บปั๊บปั๊บตีเร็วไปตีเร็วไปตีเร็วไปตอนนี้อยู่กันที่ wave หนึ่งพัน แล้วอันนี้เล่นเองมาอย่างโทนี่จะให้ความจุเพิ่มสิบเก้า เพราะว่าผมรวยเป็นร้อยล้าน
I'm rich.
ผมเลยเอาเงินไปเปย์สาวๆยี่สิบคน เฮ้ยถึงแม้ว่าผมจะรวยร้อยล้านในเกมแต่ว่าในชีวิตจริงผมตอนนี้มีเงินอยู่ไม่กี่พันอุ้ย เอาละครับก็สวัสดีคนที่มีเงินต่ำกว่าร้อยล้านทุกคนกันด้วยนะ ใครที่มีเงินต่ำกว่าร้อยล้านเนี่ยอย่ามาอยู่ใกล้ผมนะแบบมันคันน่ะอยู่ใกล้ไม่ได้ หยอกหยอกหยอกคือแบบคนรวยอย่างผมใช่ไหมก็แบบอยากจะทำอะไรที่มันดูรวยๆหน่อยดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเปย์สาวสักคนหนึ่งแล้วกันสาวที่ว่าก็คือซุสคือเห็นหนวดเขาเขาแล้วแบบเกิดความหวั่นไหวขึ้นในจิตใจ ไม่ใช่พอดีว่าเลื่อนหน้าจอไปมาเห็นซุสแล้วมีคอมเมนต์บอกว่าพี่ซุสโหดนะก็เลยอะเลือกตาเขาคนนี้แล้วกันเปย์ให้ผู้ชายร้อยล้านเลยเหรอวะเนี่ย
Oh.
โจมตีแบบ auto อ๋อที่มันโหดน่าจะเป็นเพราะว่า auto หรือเปล่าตีห้า hit damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีอีก passive หนึ่งเลยก็คือโจมตีด้วยค้อนห้า hit damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเอ้ามีโจมตีด้วยค้อนแล้วก็มีโจมตีด้วยสายฟ้าร้อยล้านของผมไปเลยเลเวลพุ่งกระฉูดกระฉูดเลเวลโดยรวมสามร้อยหนึ่ง damage สามพันสองร้อย สำหรับตอนนี้จะอยู่ wave เก้าสามสามแล้วดูซุดซิทำอะไรวะ ยิงค้อนเพลิงเหรอ โอ้จะมีสายฟ้าฟาดลงมาเว้ย ซึ่งสายฟ้าที่ฟาดลงมาก็จะเป็น auto อ่ะเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันว่าจะเท่าไหร่เออก็ดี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 ก็คือมันไม่ต้องกด skill เองเลยตัวอื่นเนี่ยผมจะต้องกดให้เว้ยแต่ว่าซุดคือแบบสาด skill เองชอบชอบชอบจัดว่าดีและแถมแบบโจมตีห้าฮิตด้วยเหมาะในการแบบเคลียร์ศัตรูที่แบบมาเป็นฝูงอะผลประกอบการทำ damage ไปหกแสนแต่คือมันเลเวลสามร้อยนะ skill ขั้นหนึ่งตันแล้วเว้ยส่วน skill ขั้นสองก็ใกล้จะตันแล้วสำหรับตอนนี้ผมขอแนะนำ leader คนใหม่นั่นก็คือโทนี่ สำหรับตอนนี้โทนี่จะมีเลเวลอยู่ที่สองสองสอง damage คือ สองพันสี่ร้อย แล้วก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ความสามารถของโทนี่เลยก็คือจะเพิ่มความจุของคริสตัลคือปกติแล้วเนี่ยคริสตัลจะสูงสุดอยู่ที่หกสิบแต่ว่าพอใส่โทนี่มาในทีมนะความจุก็จะเยอะขึ้นด้วยอย่างโทนี่จะให้ความจุเพิ่มสิบเก้าแล้วก็อีก skill หนึ่งเลยก็คือการโจมตีของโทนี่แต่ละครั้งจะให้ทอง ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ก็คือ damage ของโทนี่ยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ทองเยอะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเอ็ดเวิร์ดก่อนการตีหนึ่งครั้งตุ้มตุ้มจะเห็นว่าไม่ได้เงินนะเอ็ดเวิร์ดจะได้เงินก็ต่อเมื่อฆ่าได้แต่ว่าการตีหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ทำให้ได้ตังค์ส่วนโทนี่ใส่เข้ามาโทนี่ตีหนึ่งครั้งหมับเข้าให้หมับเข้าให้อ่ะจะเห็นว่าการตีแต่ละฮิตเนี่ยต่อให้ศัตรูไม่ตายนะแต่ว่าแต่ละฮิตก็ให้ตังค์บอกเลยโคตรดีใครชอบฟาร์มเนี่ยใส่โทนี่มาจะแนะนำ item อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนนี้ผมจะมีถุงคริสตัลและจะทำให้ความจุสูงสุดของเพชรเนี่ยเยอะขึ้นสิบเอ็ดทำให้รวมกับ skill ของโทนี่เนี่ยก็จะทำให้ผมเนี่ยมีเพชรสูงสุดเก้าสิบแล้วก็มาตรงนี้ซื้อ item หอยหอยที่ดีจะทำให้ผู้นำมีได้สองคน ซึ่งจะใช้เพชรในการซื้อแปดสิบเออแล้วก็ใส่มาเรียบร้อยทำให้ตอนนี้ผมสามารถใส่ leader ได้สองคนก็ใส่โทนี่มาเลย แล้วก็ลุยอ่ะมาดูกันว่า leader สองคนเนี่ยจะเถื่อนแค่ไหนซึ่งจังหวะนี้บอกเลย golem บังจอมิดครับผมตอนนี้จะมี golem สามตัวนะเป็น skill ของ golem master เท่านั้นเลยถ้าผมใส่แบบ gem มาด้วยนะบอกเลย golem เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าแค่นี้ก็เถื่อนพอแล้วแต่ว่าแค่นี้บอกเลยโคตรเถื่อน ดูการเงินพุ่งกระฉูดคือผมฟาร์มแบบไม่กี่ตาเว้ยตอนนี้มีเงินสิบเก้าล้านแล้วแล้วก็ตอนนี้ผมจะมีโรงเหล้าซึ่งโรงเหล้าเนี่ยมันจะทำให้ summon เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวที่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะเออสิบคนน่ะนี่แล้วก็หน่วยหอกอีกสิบคนบอกเลยโคตรดีแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ยปกตินะมันจะอัญเชิญได้แค่สองคน แต่ว่าพอมีโรงเหล้าปุ๊บเอ็ดเวิร์ดก็อัญเชิญได้สี่คนน่ะสาย summon ถูกใจโรงเหล้า ogre ระเบิดไปหนึ่งทีแล้วก็ฮาเลมยี่สิบคนของผมนะยิงรัวๆไปถ้าเอาโรงเหล้าออกเอ็ดเวิร์ดก็จะ summon ได้แค่สองคนนะส่วนนักดาบก็ summon ได้ห้าคนเท่านั้นใส่โรงเหล้า นักดาบก็จะ summon ได้สิบคนแล้วก็เอ็ดเวิร์ด summon ได้สี่คนรอบนี้ใส่ gem มาสี่เว้ยบอกเลยทั้งจอมีแต่สายอัญเชิญไปเลยระเบิด ogre ไปหนึ่งทีหน่วยฮาเลมยิงไปประมาณนั้นแหละขนาดแบบผมยังไม่ได้ใส่แบบของ item จัดเต็มนะเว้ยยังแบบใส่ป้อมปืนให้เงินมาอยู่ถ้าใส่แต่ของ item นะบอกเลยโหดกว่านี้เยอะเว้ยจะว่าไปนี่ทำไมแบบ รู้สึกเหมือนผมจะเล่นเป็นสายอัญเชิญเยอะวะทั้งที่แบบ up skill สายกายภาพมาสายอัญเชิญมันจะต้องแบบมาด้านล่างไงซุดจะทำ damage ได้ ห้าแสน ส่วน archer ก็ทำ damage ได้ ห้าแสน golem ไฟฟ้าก็ทำ damage ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ golem พิษ สามเปอร์เซ็นต์ golem น้ำแข็ง สองเปอร์เซ็นต์ golem ไฟ สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาอัปเกรดซุดสายด้านซ้ายกันบอกเลยใครเจอซุดสายซ้ายเข้าไปเข่าซุดแน่นอนสำหรับซุดนั้นตอนนี้จะมี skill กดใช้นั่นก็คือ Quick Charge มันจะทำให้การไล่เร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พอผมกด skill ปุ๊บ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผมนั้นจะต้องกดใช้ skill ตัวอื่นเถอะ skill ที่ไล่ไวของซุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ถึงจะทำงาน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ปั๊บ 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 สังเกต cooldown ปึ๊บ กดแล้ว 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 ไม่เห็นเกจจะเปลี่ยนไป คือมันจะพุ่งเร็วขึ้นเนาะ หรืออะไรอย่างไงวะ การไล่ skill เร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คูณสองมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกดปรับเข้าให้ เกจพุ่งเร็วขึ้นปะ เออ ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลย ไอเรามันกลายเป็นคนไร้หัวใจไปแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นการไล่ skill ของซุส ก็คือ skill สายฟ้าเนี่ย ปกติจะเป็น ห้า วิ อาจจะเร็วขึ้น เออเออเออลองดูลองดูลองดู มาดูความเร็วของซุสก็จะตีเร็วประมาณนี้นะ พอกด skill ปุ๊บ ปั๊บ เออ ใช่จริงด้วย คือมันจะทำให้ฟ้าผ่าเนี่ยเร็วขึ้นมาก ปกติเนี่ยช้ามากเลย พอกด skill ก็คือฟ้าผ่าเร็วเว้ย มา ดูให้มันสู้แบบ auto เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันว่าตัวไหนเนี่ยจะจ่าย damage ได้เยอะบ้างนะ ในทีมผมมีสายฟ้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือ skill สายฟ้ามันดีอย่างหนึ่งอ่ะ คือมันตี auto ไง แล้วมันตีชิ่งอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าเออมันดีนะ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ ใครขยันอย่าเล่นสายนี้ ผลประกอบการ อ๋อซุดทำ damage ไป ห้าแสน แต่ว่า Archer Tower ยิงแรงกว่า เลเวลแม่ง หกร้อย ไปแล้วอะหกสี่สี่ แล้วเนี่ย หกสี่ห้า ซุดอีกสายหนึ่งสายด้านขวาจะมี passive skill เพิ่มมา นั่นก็คือการ slow เป้าหมาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบนี้มันก็คือ stun ดิ มาลองดูกัน จางว่านี้ซุดช็อตไป ฮัลโหล ศัตรูเดินช้าไหม เออช้าช้าช้า อืดเลยอะ slow ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่ากับ stun เว้ย แต่ว่าศัตรูเนี่ยก็คือโดนหนืดหนักมาก ลุยแบบ auto ถ้าเกิดว่าเปิด speed คูณสองเนี่ยคือดูไม่ออกหรอกว่าศัตรูเนี่ยโดน slow หรือเปล่า และในทีมผมแม่งมี golem มีอะไรนักหนาเลย โอเคศัตรูตอนนี้ก็เริ่มแบบเจอตัวซอมบี้หนักขึ้นละ ตอนนี้มีเงิน สามสิบเอ็ด ล้านแล้ว ผลประกอบการนะซุดทำ damage ไป ห้าแสนหก ถ้าแบบนี้แปลว่าซุดสายด้านซ้ายเนี่ย สายที่ร่าย buff เนี่ยจะ damage เยอะกว่านิดหน่อย ตอนนี้อยู่กันที่ wave หนึ่งพัน แล้ว อันนี้เล่นเองมา เดี๋ยวมาดูซิว่า wave หนึ่งพัน เนี่ยจะเจออะไรที่แบบตื่นเต้นหรือเปล่า อาจจะเจอบอสที่แบบเปลี่ยนไป หรือเปล่านะ หรือว่าไม่มีความหมายอะไรใดๆทั้งสิ้นปั๊บ buff ตีเร็วปะโอ้ เจออันนี้เว้ยเรือกอบบินมันคือกอบบินหรือว่าออกวะไม่รู้เออช็อตไปหนึ่งที หรือว่าเมื่อกี้คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วโอ้ผิดหวังสำหรับตอนนี้ยังเป็นซุสสาย slow อยู่มาแล้วมาแล้วบอสโอ้โหบอสก็คือแบบหน้าตาธรรมดาตัวเขียวๆหน้าตาประมาณนี้เนาะมันก็คือพวกออกนั่นเองมาทีนี้มาตีมังกรกันพลังป้องกัน หนึ่งพัน ลุย โอเค ปั๊บปั๊บบับตีเร็วไปตีเร็วไปตีเร็วไปชึบ ช็อตไปแช่ไปบินเหรอฮะเอาไฟไปแดกเออ กด buff ตีไว้ให้สุดโอเคตอนนี้ปราสาทผมโดนเผาแล้วนะแต่บอกเลยปราสาทผมนะเลือดเป็นหมื่นนะเฮ้ยตอนนี้เหลือเลือดอยู่ หกพัน กว่าแล้วยังไงอะเมื่อกี้เลือดเยอะขึ้นน่าจะเป็นเพราะว่า Dark Elf นั่นเองขโมยเลือดมาโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนถ้าใครชอบแล้วก็นอนให้ครบยี่สิบห้าชั่วโมงต่อวันด้วยล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ